เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ชวายพีสวัสดีครับทีนี้ผมก็มาชี้เป้าบ้านสวยๆมาชมเลือกซื้อเลือกอยู่นะครับบรรยากาศดีร่มรื่น ทำเลดีด้วยนะครับพื้นที่ก็เยอะครับ อาคารอเนกประสงค์อีกหลายหลังเลยบ้านพร้อมที่ดินนะครับ และก็มีที่ดินเปล่าไปข้างๆกันนะครับตอนนี้ก็มาดูรายละเอียดบ้านกันก่อนนะครับบ้านพร้อมที่ดินเนื้อที่2ไร่1งาน20ตารางวา2ไร่1งาน20ตารางวานะครับในราคาเพียง2,500,000 บาทครับ ราคาสามารถต่อรองกับเจ้าของได้ด้วย ตัวบ้านสภาพดีพร้อมอยู่ทำบ้านสวน เหมาะเลยครับ จัดสรร แบ่งล็อกหรือปั้นขายทำกำไรก็โอเคครับแล้วก็มีที่ว่างข้างๆครับแปลงข้างๆเป็นที่เปล่าขายด้วยเหมือนกัน จะแบ่งล็อกขายก็ได้ตัวที่ดินติดถนน2ด้านนะครับสำหรับ แปลงที่ดินพร้อมบ้านเลยนะครับ2ไร่1งาน20ตารางวา ทำเลดีเดินทางสะดวกครับ ตัวบ้านก็พร้อมอยู่มีเทอร์เรสนั่งเล่นรับลมชมวิวด้วยครับโรงจอดรถก็ทำอย่างดีเลยมาตรฐาน แล้วก็มีที่ดินเปล่าครับ1ไร่3งาน13ตารางวาขายในราคา2 ล้านบาทนะครับ ทำเลดีบรรยากาศดีเช่นกัน ถ้าชอบก็ฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ให้ด้วยครับมาชี้เป้าให้เลือกซื้อกันประจำได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับฝากกดถูกใจไว้ให้ด้วย แปลงนี้อยู่ตำบลบางบุตรอำเภอบ้านค่ายจังหวัดระยองครับ ท่านใดกำลังมองหาที่หาบ้านโซนนี้อยู่ก็ไปดูสถานที่จริงประกอบการตัดสินใจก่อนเพื่อประโยชน์ของตัวท่านเอง ทำเลดีราคาดีครับบรรยากาศก็ดี เงียบสงบสไตล์บ้านสวนครับเหมาะอยู่อาศัยพักผ่อนหย่อนใจ ใกล้ถนน3471นะครับสาย บางบุตรวังจันทร์นะครับ เข้ามาจากถนนหลักไม่ไกล สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับสนใจยังไงติดต่อเจ้าของโดยตรงได้เลยทางเราก็เพียงมาชี้เป้าให้เลือกซื้อเท่านั้นไม่ใช่เจ้าของไม่ใช่นายหน้าครับสนใจติดต่อเจ้าของได้ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับยังไงก็ฝากกดถูกใจให้ด้วยครับสวัสดีครับ